กลับสบายดีพี่น้องพี่น้องเมื่อนี้แม่นเฝนสิมาเห็ดตำมะุงกินแต่ว่าแม่น่นไปหาอป่อก่อนกลับสบายดีได้ไหมกลับสบายดีกลับสบายดีแม่นสิไปเห็ดกินตำมะุงไปยัง อย่งมาแมนอยังมาแมนอยังมาไวอยังมาไวมาเบิ้งขาหน้า,าแมนเลยมือนี้มือนี้แมนออกมาหน้าแมนออกมาหน้าเดอ้อมือนี้เดอ้อตอนแรกแมนมาเลี้ยงควายแมนมาเลี้ยงควายมือนี้ เนาะมาบึงเขานานขานา,ทานทำแอนเนาะนี่นี่ยเนานเพิ่นกระหักกระม้านหักกระแตกหักกระตั้งห่วงพี่น้องเลยเขานา,ทานทำแอนเราสิไปเห็ุคิดตั้มห่วงเลยนี่ เราจะเห็ดกินตำหะฮงไหนเราไปเออไปเห็ดกินตำหะฮงบ่๊ะเจ้าเห็นยังกวาดจิลอดตำหะฮงบ่ฮะฮะเขาหน้าแล้วนี่เจ้าจะไปเห็นยังลูกฮะเจ้าชีเห็นยังกินม้หนิเขาเที่ยงมือเห็นยังกินตำหะฮง ตำโมฮงขวดจิลรไปเอาไปบึงไปไปบึงกันเนาะตำโมฮงขวดจิลรอ,อากาศอากาศตอนเทียงท่าแม่นเขาหน้าท่าแม่นตัวน,นี้กำลังชุบ งางดีๆตกขัวได้งางไปคอยงางไปเอองางไปเอองางไปกินปวดจิโร่เหมือนนี่ปวดจิโร่ำมะฮุงทำมะฮุงบ่เหมือนนี่บ่ แม่นจะเห็นนังกินแม่นมาห่อนแล้วอ่าควรรอให้แม่ Chim no. Chim bơn sạp bọ. Ờ. Sạp bọ. Sạp bọ. Sạp bọ cũng phải sạp bọ.